สวัสดีค่ะ บอกต่อกับเปิ้ลไทยริฟิกนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ Cairns นะคะ นั่งเครื่องบินจากซิดนีย์ใช้เวลา 3 ชั่วโมง
Hello.
Hello. ยังไม่รู้นะว่าจะ plan จะไปไหนบ้าง เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ
ตอนนี้เป็นอยู่ที่ information นะคะ เห็นตัว I นี่ไหมคะ ถ้าจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ต้องมาที่ information แล้วจะมีพนักงานอธิบายให้เราอย่างละเอียด จะขึ้นเขาลงห้วยไปไหนก็มาที่ information นะคะ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะไปไหน
ไทยริฟิกข้าวแตนจำหน่ายที่ไทยทาวน์ซิดนีย์ แคปพรามาตาร้านช้าง ร้านกอไก่
นี่ก็คือไปดูปะการังนะคะ Great Barrier Reef นะคะ ไปดำน้ำ ดำแบบลึกๆ หรือว่าแค่ snorkel ก็แล้วแต่นะคะ ใครจะชอบอะไร นี่ก็นั่งรถไฟนะคะ ดูวิวชมป่า ส่วนนี้ก็เหมือนสวนสัตว์นะคะ มีหมด นี่ก็ล่องเรือใบค่ะ ส่วนนี้ก็คือดำน้ำลงไปสัมผัสไปจับปลาทั้งหลาย แล้วก็มีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็มีขี่ม้าเข้าป่า แล้วก็มีadventure โลดโผนโจนทะยาน bungee jumping เข้าป่า มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็เลือกกันว่า นี่อันนี้เหมือนมนุษย์อวกาศนะคะ แต่ว่าอยู่ใต้น้ำนี่อันนี้นี่ก็น่าสนใจ นี่ก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ส่วนนี้ก็เป็นทุ่นใหญ่ ๆ นะคะ ไปก็แล้วแต่ใครจะไปลงเรือ จะไปดำน้ำ เขาจะมีเราไปส่งที่นี่ แล้วก็มีactivity มีจะพายเรือดำน้ำนั่งเรือ แล้วแต่
Kuranda คูรันดา
คูแรนดา เราจะไปคูแรนดานะคะ ข้างๆถนนมีแต่ไร่อ้อยนะคะ เหมือนไปเมืองกาญเลยค่ะ
เหมือนที่จำได้นะ
ที่นี่เป็นที่เดียวของออสเตรเลียนะคะ ที่มีโรงงานผลิตน้ำตาลนะคะ ต้นอ้อยบานไปหมด มาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่แม่น้ำนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นป่า Rainforest นะคะ ป่าดงดิบ คูแรนดา Railway Station นะคะ ถ้าใครจะนั่งรถไฟชมวิวนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะไปนี่จะต้องเช็คเวลานะคะว่าเวลาเขาเริ่มกี่โมง ชั่วโมงกว่านะคะทริปนี้ชมวิว เข้าป่าชมวิว Sky Rail นะคะสำหรับใครที่จะขึ้นกระเช้าแล้วชม Rainforest นะคะ เลือกเอานะคะว่าใครจะขึ้นรถไฟหรือว่าจะขึ้นกระเช้าชมป่าเขาลำเนาไพรนะคะ นี่คือลงเรือนะคะ Kuranda River Boat Tours ไปดูจระเข้นะคะ มีลงเรือขึ้นกระเช้าแล้วก็รถไฟ นี่มาตรง River เดินจากตรง Kuranda Village นี่ประมาณ 2-3 นาทีนะ แล้วก็มาตรงแม่น้ำนะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าล่องเรือก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้ บรรยากาศในภาพรวมก็คือเป็นป่าดงดิบนะคะ เหมือนที่เมืองไทย
เปิ้ล
ใครจะขึ้นเรือ จะขึ้นกระเช้าหรือรถไฟนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ให้ดูนี่ผู้ร่วมทางเดิน ตอนนี้อยู่ที่ไหนมอลลี่
เราอยู่ที่คูรันดา
Village
Village.
อ่าฮะ
Goodbye.
อากาศดีมากเลยเย็นสบาย
Goodbye, fans.
Goodbye fans ห้ามลงนะคะ เพราะเขาบอกว่ามันมีจระเข้นะคะ แต่น้ำนิ่งมากเลยอ่ะ
แมงสาบ
บรรยากาศเหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ เหมือนคลอง เหมือนแม่น้ำป่าสัก คุณกิติคะ คุณกิติ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ไม่ใช่เมืองไทยนะคะ ไม่ใช่แม่น้ำป่าสักนะคะ คุณกิติ ตรงนั้นชื่อ Salt Club นะคะ บรรยากาศดีนะคะ กลางคืนถ้าใครอยากจะ drink ก็มา drink นะคะ อยู่ตรง Cairns Yacht Club นะคะ เดี๋ยวพาไปดูวิว นี่ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ อากาศดีมากเลย 6 โมงเย็น Cairns Esplanade นะคะสระว่ายน้ำเล่นฟรีนะคะ น้ำไม่ลึกมาก แล้วก็มีคนนำเล่น นี่คนในสระว่ายน้ำก็เต้นตามนะคะ นี่บรรยากาศติดทะเลค่ะ
ไทริฟิกข้าวแต๋นจำหน่ายที่ไทยทาวน์ซิดนีย์ แคปพารามาต้า ร้านช้าง ร้านกอไก่